นะครับทุกคน เปิดคลิปสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน นี่ เปิดคลิปมาเราก็เจอผู้บ่าว
สวัสดีครับเจอกันที่ ชื่อว่าร้านพักชายคาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ราชา ชายคาชายคาพักกายนะผมลาดพร้าวแปดสิบสามนะครับผมในวันนี้นะครับเจอกับพวกเราโตเกียวมิวสิคนะครับผมนี้
เอ อ วันนี้เล่นเที่ยงคืนสิบห้าวันนี้
คืนสิบห้าเที่ยงคืนสิบไม่หรอเที่ยงคืนสิบจนถึงตีหนึ่งห้าสิบเนี่ย
เออประมาณนั้นเลย
ใช่วันนี้นะครับผมก็มามวนมาจอยกันด้วยครับผมวันนี้เด้อทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าว่า
อ่า
ห่างหายจากเวทีไปประมาณห้าวันแล้ว
วันนี้เจอกันนะฮะทุกคั
ใช่คร บ
นนี่ พี่เจนยังไงโอ้
สวัสดีค่ะ
อ่าก็คือจะได้ออกเพลงใหม่เพลงอย่างแท
โอ้ยมาอยู่ปีหนึ่ง้แล้วให้ออกแน่
เปิด
ให้ถึงเวลาออกให้ถึงเวลาคิวฉันบ้างแน่ คนอื่นสองสามเพลงแล้วค่ะเจนี่เพิ่งเพลงแรกอยู่ปีหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เจอกันนะคะ วันนี้คืนนี้นะคะ บอกเลยว่าจึ้งสุดๆนะแต่ว่า จะเป็นยังไงก็รอติดตามกันอย่าลืมจองโต๊ะด้วยนะคะ
อ่า นี่นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะก็ตื่นไป
สวัสดีพี่กี
สวัสดีน้องอาร์มน้องอาร์มไม่คิดถึงกันเลยเออามาทักกันอยู่ในคอมเมนต์ไม่
ตื่นไปฉันถาม
โพสต์คิดถึงกันทักคิดถึงกันเลยมีแต่คิดถึงพี่ฟุก
เออ
เออไปถามหาแต่ผู้บ่าวเพิ่นแหมพี่น้องมันนี่
ถามหาตาผู้บ่าว
นะอืม วันนี้ไปที่ไหนนะพี่อาร์ม
วันนี้ไปที่กทม
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
นี่นะฮะ
ว่าได้เบิ่งกันหลายมือแล้ววันนี้ต้องเข้ามาเบิ่งกันหลายๆเด้อ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
แม่แม่อย่าเพิ่งนอนหลับก่อนนะฮะ
อืม แต่แม่ห้ามนอนเลยวันเนี้ย
อยู่เป็นกำลังใจกันก่อน
ครับ
นี่เราก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะทุกคน ผู้บ่าวนี่ พวกกินอะไรกินปิ้งไก่ นี่นะคะ โอ้ยใครนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
อ่าวันนี้ไปแทนพี่แม็กเหรอ
ใช่ครับน่าจะแผลพี่แม็กยังไม่แห้งนะครับ
อ่า อ๋อ
ไม่ไป
โอ
กลัวกลัวแผลอักเสบ
อ๋อ
แล้วพี่อาบก็ปากแดงแท้
ก็มีแต่คนทวงปาก
เอามาเสียเอาให้เบิ้ง
ไม่เอา <laughs> บ๊ายบาย
ไปเจอกันที่งาน
ต่อมาเราก็จะมาดูศิลปินนะคะว่ามาครบกันหรือยังอ้าว
สวัสดีครับ
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
เหลือสกายเหลือก้องวายุ
ดีแล้วจ้าสวัสดีค่ะ พี่ก้องบินไป
อ้าวเหรอ
ใช่
เอาจริงเหรอ
ใช่
สกายล่ะ
เอาเขาเจ้าคือได้บินได้อย่างแท้
ตื่นแล้วเด้
นี่นะคะเอาผู้ใหญ่ชินจังเดี๋ยว
เขาคือบ่ได้บินน้ำเขาเจ้า
น่าจะบินมั้ง
I don't know น่าจะบินนะคะ คิดว่า
อ่าเจอกันที่กอทมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
ใช่ครับผม
วันนี้มีตามโปสเตอร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะพอกันเด้อพี่น้องเด้อถั่วต้ม
ปวดอ่ะโอ้ ย มาแต่งตัวคือร็อกแท้
เอาเขาเป็น rock and roll เนาะ
เตี่ย
เออ rock and roll เช้านี้กินตับปิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บอแมนล็อกขวดละดา
อะไร อะไร
ล็อกขวดละดา
อื
ไปไปของหนักไป
ม อ่ะพี่น้อง
คือจังล็อกขวดละดา
เดี๋ยวบอกหลายใหญ่ห่าง ไปพอกันกรุงเทพเด้อ
บายบาย เจอกันเด้อแกเอ
เจอกัน้ที่กทมนะฮะบ๊ายบายจ้า
ย เจอกันครับ
เด็กๆโตเกียวมิวสิคกำลังเดินทางแล้วพี่น้องเดินทางไปที่ กรุงเทพมหานคร ลาดพร้าวเนาะพี่น้องมื้อนี้ร้านชายคาพักกาย ลาดพร้าวแปดสิบสาม เล่นตอนได้ตีเที่ยงคืนฮอดตีหนึ่งครึ่งพี่น้อง ลูกๆบอกว่าอย่าฟ้าวหลับเด้อแม่ๆนั่งถ่า นั่งถ่ารอถ่าลูกๆขึ้นแสดง เดินทางให้ปลอดภัยเด้อ เดินทางไปกลับปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง ให้บ่ได้เบิ่งโดนแล้วเนาะพี่น้องหลายมื้อหลายเว็นแล้วตั้งแต่บอสบิ๊กเพิ่นเปิดอัน ฟินคลับก็ไปเบิ่งแต่ฟินคลับมื้อนี้ล่ะสิได้เบิ่งลูกๆโตเกียวแล้วจ้า แม่ๆผู้ใดอยู่ใกล้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ไปให้กำลังใจลูกเด้อ ไปให้กำลังใจหลายๆแม่ๆผู้ใดที่อยู่ไกลก็หน้าจอ